ทีนี้ พอขึ้นแถวใหม่ก็พลิก พลิกเสร็จขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นแถวต่อไปนะคะ พอแถวต่อไปต้องดูลายเป็นด้วยนะเนี่ย อันนี้นะคะมันจะเป็นลาย หยักๆแบบนี้แล้วใช่ไหม ขึ้นต้นโซ่สามเสร็จลงตรงนี้เลยนะคะ มันจะเป็นหยักตรงนี้ เนี่ย เราลงตรงกลางตรงหัวมันนะตรงหัว เนี่ยตรงกลางเนี่ยกลางดอกเนี่ย นะคะ ลงไป แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงถอดออกเพราะว่ามันต้องเป็นเฉียงมาด้านนี้ใช่ไหม แล้วก็ถอดออกเลย มันก็จะเป็นอันนี้คือจะเป็นลายลายข้างหน้าลายข้างหน้าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปถักลายข้างหลัง ลงหลักข้างหลังก็ลงหลักมุมนี้แหละนะคะ ลงหัวตรงหลักมุมเลย ดึงขึ้นมาก็จะเป็นลายข้างหลัง ถอดออกสองแล้วก็คาไว้ แล้วก็ลง คราวนี้เราจะไม่ได้นับ ไม่ได้นับโซ่แล้วนะคะ มันจะเป็น หัวของหลักแบบนี้แต่อยู่ข้างหลังอย่างนี้นะคะ พลิกให้ดู เนี่ยเราจะลงตรงนี้นะ เราจะแทงตรงนี้ เดี๋ยวป้าแทงจากด้านหน้าเลยก็ได้ เนี่ยแทงแล้วมันจะทะลุแบบนี้นะคะ แต่เป็นลายข้างหลังนะ เนี่ย แล้วก็อ้าวลืมพันหัวเข็ม <laughs> พันหัวเข็มก่อนนะคะ แล้วก็แทงมันจะเป็นลายข้างหลังเนี่ย แทงปุ๊บ แล้วก็ถอดออกสองห่วง แล้วก็ถอดสามห่วง เสร็จ ก็จะเป็นลายข้างหลัง ก็คือจบหนึ่งช่วงลายใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ขึ้นต้นใหม่เลยค่ะ ก็เริ่มนับใหม่ หนึ่ง สอง หน้าหลัง หน้าก็อ้อมมาข้างหน้า แทง คราวนี้มันจะไม่ได้นับโซ่ เราแค่ลงให้ตรงกลางหลักนะคะ ตรงกลางดอก พันหัวเข็ม ลงดอกถัดไปเนี่ย ลงให้มันตรงกลางตรงเนี้ย ดึงขึ้นมา ปลดออกสองห่วง แล้วก็ ดึงออกหมดนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ โซ่สองหน้าแล้วใช่ไหม ต่อไปหลัง หลังก็อ้อมไปข้างหลังก็แทงลงตรงเนี้ย นี่นะคะ เมื่อกี้นี้เราทำตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ลายหลัง อันนี้ก็ลายหลังเหมือนกัน แทงที่เดียวกันนั่นแหละ มันจะอยู่ติดติดกัน มันจะดูยากหน่อยนะคะ ถอดออกสองห่วงแล้วก็คาไว้ พันหัวเข็มเสร็จ ลง ต่อไปค่ะเนี่ย อันนี้คือดอกข้างหน้าเนี่ย อันนี้คือดอกข้างหลังเนี่ย มันคว่ำๆอยู่ มองไม่เห็นก็พลิกดูเอานะคะ ถ้าเกิดว่ายังดู ยังดูลายไม่ออกก็พลิกดูเอา นี่นะคะ ปุ๊บก็เสร็จอีกหนึ่งช่วงลายนะ โซ่สอง หน้า หลัง เนี่ย โซ่สอง หน้า แล้วก็ลายหลังเนี่ย เมื่อกี้เราถักอันนี้ นี่นะคะ เมื่อกี้เราถักอันนี้ กับอันนี้ แล้วก็โซ่สอง ยากไหม <laughs> เนี่ยนะคะ ส่วนด้ายที่เกินมาเห็นไหม เราก็ถอดออกแบบนี้ได้เลยเนี่ย เราก็สามารถเอาตามความกว้างที่เราต้องการได้เลย บางทีคิดลายยากเกินไปก็ไม่ค่อยมีคนดูนะ มันยากเกินไปมือใหม่ทำไม่ได้ ขึ้นลายต่อไป โซ่สอง หน้าหลังท่องไปนะคะ โซ่สอง หน้า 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 เนี่ย ลายหน้ามันจะง่ายอยู่นะ เพราะว่าลายหน้ามันมองเห็นไง เนี่ยมันก็มองเห็นอยู่ว่าเป็นลายข้างหน้า แต่ลายข้างหลังนะมันจะมองไม่เห็น เราต้องดูลายให้ออกด้วย ลายหน้า เสร็จแล้วลายหลัง เนี่ยลายหลังมันจะอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ลายหน้าใช่ไหม อันนี้ลายหลังเนี่ย สลับวางกันเลย ลายหลังแต่ว่าเราต้องอ้อมเข็มไปข้างหลังนะ อย่าลืม ถ้าลงข้างหน้ามันจะทับลายข้างหน้ามันจะกลายเป็นลายมั่วนะ ลายหลังต้องอ้อมเข็มไปข้างหลังก่อน นี่แล้วก็หลักถัดไป แล้วก็ดึงลอดหมด จบอีกหนึ่งช่วงลาย ก็ไม่ยากนะ ถ้าท่องเอานะคะเนี่ย โซ่สอง หน้า แล้วก็หลัง หลังก็เป็นอันนี้นะ โซ่ โซ่สอง ตรงนี้ โซ่สอง ลายหน้าก็จะเป็นตรงนี้ ลายหลังก็จะเป็นตรงนี้ เห็นไหมคะ ลายหลังมันก็จะออกมาแบบเนี้ย เหมือนกัน ข้างหน้าข้างหลังก็จะเหมือนกัน แต่มันจะขยับเลื่อนกันไป ตรงนี้เต็มดอก ตอนเลี้ยวก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันขยับเลื่อนกัน เลื่อนกัน เอ่อ สลับวางกันนะคะ นี่นะคะ ป้าถักมาจะสุดแถวแล้วนะคะ โซ่สองหน้าหลัง อันนี้โซ่สองแล้วก็หน้าไปแล้วนะ ต่อไปเป็นลายหลัง โซ่สองหน้าหลัง อันนี้คือลายหลังนะคะ หลัง เนี่ย หลัง อันสุดท้ายมันก็คือหลักมุมที่เราลงตอนที่เราจะจบ ตอนที่เราขึ้นต้นแถวเมื่อกี้นี้น่ะ หลักมุม หลัง เนี่ยค่ะ สุดแถวแล้วใช่ไหม ดึง ลอดหมดจบ จบหนึ่ง แต่ถ้าเราจบแถวแบบนี้ ผ้าพันคอเราเป็นยังไงคะ มันก็จะเบี้ยวใช่ไหม มันต้องมีหลักมุม มันต้องมีหลักมุมนะคะ ก็โซ่สอง ขึ้นลายต่อไป โซ่สองหน้า แทงข้างหน้า ดึงขึ้นมา ถอดออกสองห่วงแล้วก็ลงหลักมุมค่ะ พันหัวเข็มเสร็จก็ลงหลักมุม นี่ให้มันเป็นมุมขึ้นไป อย่างนี้ จบ นี่ ผ้าพันคอก็จะตรงขึ้นไป ไม่เลี้ยวนะคะ เสร็จแล้ว พลิก โซ่สาม โซ่สามเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ลายหน้าลงลายหน้าก่อนเนี่ย ลายหน้า นี่ลงลายหน้าไปก่อนเพราะว่ามันเป็นหลักมุมไงตรงนี้มันไม่เต็มดอกนะคะดอกมันจะอยู่ตรงนี้ ลายหน้าเสร็จก็พันหัวเข็มลงลายหลังอ้อมไปข้างหลังลงหลักมุม เหมือนเดิมนั่นแหละดึงขึ้นมาถอดออกสองห่วงแล้วก็คาไว้ก่อน พันหัวเข็มเสร็จก็มาลายหลังก่อนนะคะนี่ลายหลังอยู่ตรงนี้ ลายหน้าอยู่ตรงนี้ลายหลังอยู่ตรงนี้นะคะติดกันเลย ลงลายหลัง จบ จบหนึ่งช่วงลายคราวนี้เราก็เริ่มขึ้นต้นใหม่ค่ะโซ่สองหน้าหลังท่องไปใหม่นะ เนี่ยมันจะยากตอนช่วงจบนี่แหละค่ะเวลาถัก อะไรก็ตามแต่ช่วงขึ้นแถวใหม่นี่แหละคนจะแบบงงกันนะคะ ก็เริ่มเริ่มใหม่ โซ่สองแล้วก็หน้าหลังท่องใหม่นะคะโซ่สองแล้วก็หน้าเดี๋ยวพอเห็นเป็นดอกเดี๋ยวจะหายงง หน้า แล้วก็ขยับไปลายหน้า เนี่ยโซ่สองหน้าแล้วต่อไปหลัง อ้อมเข็มไปข้างหลัง แล้วก็อันนี้ลายหน้าอันนี้ลายหลังนะคะมันจะอยู่ติดกันมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็น เป็นตรงกลางของกลีบแต่ละกลีบนะแต่ละกลีบมันจะมารวมกันตรงนี้เนี่ยนะคะอันนี้ลายหน้าอันนี้ลายหลังเราลงลายหลัง ดึง ดูที่เราถักไปเมื่อกี้โซ่สอง หน้า หลังเห็นไหมคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยค่ะเดี๋ยวป้าจบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะคะป้าก็ถักโซ่สองหน้าหลังโซ่สองหน้าหลังมาเรื่อยๆนะคะจนสุดแถวแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือโซ่สองแล้วหน้าไปแล้วนะคะต่อไปหลัง หลัง หลังนี่นะคะก็ลงหลัก มุม ถ้าถ้ากลัวลงผิดก็ดูข้างหลังเอานี่นะคะ เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ถักตรงนี้ หลัง เสร็จแล้วพอตอนจบ ก็ถ้าจบแบบนี้มันจะเบี้ยวใช่ไหมก็ต้องโซ่สอง แล้วก็มาลายหน้าก่อนเพราะว่าลายเนี้ยมันจะเป็นหยักๆอยู่ด้านข้างเห็นไหมมันต้องมีเฉียงนี้อีกเฉียงหนึ่ง หน้า เนี่ยเฉียงหนึ่งแล้วก็จบ พันหัวเข็มทำ F ตรงมุม นี่ก็หลักเดิมนั่นแหละทำ F ตรงมุม นี่ ก็จะได้ตรงๆขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่สามเหมือนเดิมเดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกนิดนึงขึ้นให้ดูแล้วก็พอเลยนะเพราะว่าตอนจบมันจะเหมือนกันนะคะสองข้าง ขึ้นโซ่สามพันหัวเข็ม ก็ลงลายหน้าก่อนเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่ขึ้นต้นรอบเมื่อกี้แหละ ลงลายหน้า ดึงลอดเลยเพราะว่ามันเป็นหลักมุม เสร็จแล้วพันหัวเข็มก็ไปลายหลัง ทำตรงมุมให้เสร็จก่อน ถอดออกสองห่วงแล้วก็อันนี้คือลายหลัง ดึงออกหมดจบหนึ่งช่วงลายอันนี้คือตอนจบ แล้วเราก็ขึ้นต้นเริ่มต้นใหม่นับเลยสองโซ่สองหน้าหลังเหมือนเดิมนะคะ โซ่สองหน้า เนี่ยอันนี้ลายหน้าอันนี้ลายหลังเห็นไหมคะหน้าหลังเนี่ยมันจะสลับกันไปแบบนี้แหละ ลายหลังก็อ้อมเข็มไปข้างหลัง เนี่ยนี่ลายหน้าอันนี้ลายหลัง ดึงออกหมดเลยเสร็จหนึ่งช่วงลายนี้นะคะก็โซ่สองหน้าหลังโซ่สองหน้าหลังถักไปจนสุดเวลาจบก็จบเหมือนที่ป้าทำให้ดูค่ะเนี่ยก็ตามความยาวที่เราต้องการเลยเห็นไหม ได้ลายสวยแล้วก็ยากนะค่อนข้างยากเลยแหละลายนี้ยากหน่อยแต่ว่าก็สวยนะเนี่ยท้าทายไหม <laughs> ทำลายยากทีไรไม่ค่อยมีคนดูสักทีไม่ค่อยมีคนดู <laughs> เกือบตายมาเพิ่งออกโรงพยาบาลมาไป เข้าห้อง ไอ ซี ยู เข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละตั้งหลายรอบ รอดตายมาได้กันเลย นึกอยากทำแต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็ยังพักผ่อนอยู่ เนี่ยค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้หนึ่งชิ้นงานแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะยากหน่อยแต่ว่าก็ลายสวยนะถักออกมาแล้วสวยก็มีความหนาเพราะว่ามันมี ทั้งเอกหน้าทั้งเอกหลังเนาะลองไปทำกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ